Fight till the end, knowing who I am. I make the battle of the honor, soldiers never cry.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zhevass และก็รายการวันเสาร์เมาท์มีมนะครับก็เป็นรายการที่ให้น้องๆทางบ้านนะครับส่งคลิปมาร่วมสนุกกันนั่นเอง มันจะขำหรือเปล่า มันจะฮาหรือไม่นะครับพานี้ มันจะเป็นยังไงไป <laughs> ผมเคยเห็นแล้วนะครับ แต่พอมาใส่กับเพลงไซเบอร์พังแล้วแม่ง โคตรเข้าอ่ะ แต่ เพลงมันติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาเพลงอื่นใส่แทน ก็ไม่ต้องแปลกใจเดี๋ยว Ultimate Cyberpunk Meme เดี๋ยวนะ วันเสาร์เมาท์มีมจะเป็นไซเบอร์พังหรือเปล่านะครับ งวดหน้าแล้วกัน งวดหน้านะไซเบอร์พังนะ น่าสนนะ คนรอบข้างไม่ไหวแล้วนะครับ พากันฮาใหญ่เลย มีคนบอกว่าผมขำง่ายนะครับ เนี่ย ดูดิ อือหือ โอ้ ได้เอาเรื่อง โดดเรียนยังไงไม่ให้อาจารย์เห็นเนี่ยครับ อย่าหาทำอย่าหาทำแหมซาเวียมีมนะครับอันนี้ก็น่าสนใจอีกแล้วนะ10 ปีที่แล้วเธอปฏิเสธผม และตอนนี้ผมเป็น CEO ของ Google และสามีของเธอก็เป็นลูกจ้างผมซาเวียมีมนะครับเธอก็ยังไม่อยู่กับมึงอยู่ดีแหละขี้แพ้ก็ยังเป็นขี้แพ้วันยังค่ำ ซาเวียนี่จะน่าจะมาจากซาเวดนะครับซาเวดก็แปลว่า โหดร้ายอะไรแบบนั้นเนี่ย ผมว่าต้องธีม cyberpunk แล้วล่ะ จังหวะเนี้ยนะ cyberpunk กำลังมาแรงแม่งเต็มไปหมดเลยเนี่ย ดูให้จบนะฮ่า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 อะไรหรือ <laughs> เอาเข้าไป <laughs> เอาเข้าไปเอาเข้าดิ เอาทะลุไปแล้วนะครับเรียบร้อย เป็นไง <laughs> โอเคอันนี้ได้อันนี้ได้ วันเสาร์มองมีแม่งเหมือนน้องเอาอะไรให้พี่ดูหรือเปล่าเนี่ย ฮาเปล่าไม่รู้
ほら、お父さんの神楽よ。
พ่อกำลังเต้นคังหัวละแดน
どうしたって消せない今も止まれない今も誰かもために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
มีมนี้มันตกยุคไปแล้วนะครับแม้จะผ่านมาไม่กี่วันก็ตกยุค <laughs> แล้วทำไม ไว้ระบายอารมณ์เหรอ เอาเข้าไป เพื่อเทคโนโลยีระดับ17ไม่ขีดไฟ <laughs> ทำหน้าทำหน้า เอ๊ะไม่ขีดไฟนี่
คนถามกินอะไรถึงหน้าขาวอ่ะ นี่บอกเลยนะ ไม่หวงสูตรนะ เนี่ยเลยนะ2ขวดนี้แหละ ขวดนี้จะเป็น ทำให้ผิวเราขาวนะ ดูสิ ดูเส้นเลือดนะ มันอาจจะหม่นนิดหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้ทาโลชั่นนะ
โลชั่นกันเลยทีเดียว
ส่วนอันนี้นะ จะทำให้ผิวเราอมชมพูหรือว่า แดงอ่องต่องนะ
แดงอ่องตอง
ชื่อของมันก็คือ
ลวงข้าว
คอลลาเจนนะอยากขาวทักแชทนะ
คอลเล
หลายคนถามว่าต้องกินกี่ขวด ผิวพรรณถึงจะดีขึ้น ผิวถึงจะใส ถึงจะอมชมพูนะ เนี่ยเลย เราก็กินหมดนี่แหละ แต่ก็ระวังไว้ด้วย มันจะมีผลข้างเคียงนิดนึง
อืม
หน้าเราจะแดงอ่องตอง ผิวเราจะตึงๆ
อืม
อาจจะมีอาการมึนหัววิงเวียนศีรษะ
อ่าอ่าฮะ
มันจะทำให้
แน่นอนครับลวงข้าวบักสองซาวไหม
รู้สึกร้อนท้องวาบๆสักนิดนึง
ร้อนท้องวาบๆกันเลยทีเดียว
อย่าตกใจนะฮะ อย่าตกใจ มันเป็นแค่ผลข้างเคียง
บักสองซาวนะครับ40ดิกรีไหม
Miska, Muska, Mickey Mouse.
Oscar, Miska, Mickey.
น้องเอาอะไรให้พี่ดูเนี่ย เดี๋ยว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  โอ้ยกูเจ็บ อะไรคือการเต้นแล้วตีนฟาดหน้าตัวเองวะ
ให้คำไทยวันละประโยค พ่องตายควย
What is me พ่อมึงจ้า
ในเมื่อนายอยากรู้แล้วก็ถามมาบ่อยจังเลย กูจะบอกมึงเอง That mean I love you so much จุ๊บจุ๊บ
โอ้พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย very much.
มี very much พ่อมึงตาย very much.
ใช่คนต่างชาติหรือว่าคนไทยเล่นด้วยกันเองหรือเปล่า ไซเบอร์พังเนี่ยครับจังหวะนี้ ว่าแต่ทำ อะไรกันวะเนี่ย The fuck ผมฮาสุดละอ่าฮะ เพลงติดลิขสิทธิ์เนี่ยพี่แกก็เลยทำเพลงเอาซะเลยไหม อย่าหาทำเนี่ย อืม อืม อืม
I like it cut, G.
โอเค Among Us นั่นหรือ <laughs> เปียะ โคตรแม่นน่ะ หวังว่าพี่จะขำอ่าฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้สกินอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยนึกถึงตอนผมเล่นนี่ครับ ผมไปซัมมอนมันใต้ดินน่ะโกงมันน่ะ อย่างมัน <laughs> ส่งอีกรอบหมายความว่าไง ยังไง น้องเอาอะไรมาให้พี่ดูเนี่ย
<laughs>
ใช่เนี่ย ไซเบอร์พังมันจะครองเมือง <laughs> สุดยอดไหมล่ะ cyberpunk รองเท้าแม่ง LED ด้วยนะ นี่ดูรองเท้ากำไลโธ่ <laughs> แค่นะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไซเบอร์พังกันหรือ จะว่าไปผมยังไม่ได้โหลดมาเล่นเลยฮะ ซื้อมาเล่นดีหรือเปล่านี่ครับ ใครอยากดูคอมเมนต์ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้ ตกลงวันเสาร์เมาท์มีมหรือน้องเอาอะไรมาให้พี่ดู หรือสุดท้ายมันจะกลายเป็น cyberpunk วะเนี่ย จะอะไรก็แล้วแต่นี่ครับ ถ้าดูแล้วท่านผู้ชมมีความสุขผมก็โอเค แล้วมึงจะดึงซึ้งทำไมเนี่ย